โอเคต่อไปข้อที่สาม นะครับบิณฑบาตให้พรไม่ให้พร หลวงพี่เพิ่งจัดการด่าไปเมื่อ เมื่อวานนี้เองแหละโพสต์ไปเลย ท่านทั้งหลายครับ พระพุทธเจ้าเนี่ยห้ามการแสดงธรรมแก่อ่าสองกรณีหนึ่ง ผู้มีอาวุธหรือสิ่งเทียมอาวุธในมือถือมีดถือไม้กูไม่คุยด้วยนะครับอ่าเพราะว่าพูดแล้วอาจจะโดนสับพูดไม่ถูกหูเข้าอาจจะเจ็บตัวฉะนั้นไม่แสดงธรรมแก่ผู้มีอาวุธหรือสิ่งแทนอาวุธในมือสองไม่แสดงธรรมแก่ผู้ไม่เคารพธรรม เช่น ไปในทาง ไปในทาง แล้วก็ คนฟังธรรมเดินอยู่กลางทางไอ้คนแสดงธรรมวิ่งอยู่ข้างๆแสดงธรรมอย่างเงี้ยพุทธเจ้าว่าทุเรศไม่ให้ทำนะครับหรือแสดงธรรมแก่ผู้นั่งอยู่โดยตัวเองยืนอยู่ พูดง่ายๆคือคนฟังสบายแต่คนพูดเนี่ยลำบากไม่อนุญาต ท่านทั้งหลายครับตรงนี้แหละที่เขาเอามาเป็นข้ออ้าง เพื่อเกทับพระนิกายบอกว่าพระนิกายเนี่ยให้พรเนี่ยไม่ถูกต้องฉันเนี่ยไม่ให้พรเนี่ยฉันคือแจ๋วฉันเป็นคนที่ทำตามพระวินัยตามเคร่งครัดในวินัยข้อเสขียวัตรที่ห้ามแสดงธรรมแก่ผู้นั่งอยู่ บริบทมันคนละบริบทกันโว้ยมึงนี่โง่หรือไงวะนะครับเพราะว่าตอนที่ฟังให้ดีนะ ตอนที่พระเจ้าห้ามการแสดงธรรมแก่ผู้นั่งอยู่เนี่ยความหมายคือสมัยพุทธกาล สมัยพุทธกาลเนี่ย กระดุมพีเศรษฐีเนี่ยเขาแจกทาน เขาแจกทานเนี่ยเขาจะไปตัวเจ้าของเงินเนี่ยเขาจะไปนั่งเตะท่าอยู่บนเก้าอี้ใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะครับเก้าอี้มีขาสงขาสิงนะครับเสร็จแล้วมีลูกน้องพัดวีอยู่ข้างๆเสร็จแล้วให้ลูกน้องเนี่ยต้มข้าวต้มแกงแล้วก็แจกขอทานแจกกยาจกทั้งหลายเนี่ยที่ถือใบตรงใบตองหรือถือภาชนะมาถือนาดาบานนั่นแหละก็คือภาชนะหรือที่ไว้เอาไว้รองรับอาหาร อ่าเอาข้าวโปะเอาแกงโปะแล้วก็ไปนั่งโซยนะครับ พระพุทธเจ้าบอกว่าถ้ามีการให้ทานแบบนี้เนี่ยอนุญาตให้พระภิกษุ นะครับไปร่วมรับทานกับเขาได้ แต่มีข้อแม้ว่าต้องไม่ไปติดกันเกินสามวัน หมายความว่าไปหนึ่งวันที่หนึ่งวันที่สองวันที่สามต้องเว้นวรรคหนึ่งวันถึงจะไปใหม่ได้คือไม่ติดกันเกินสามวัน ก็คงพระภิกษุในพุทธศาสนานี่แหละนะครับไปร่วมรับทานกับเขา พอ กระดุมพีเศรษฐีเห็นเข้าเฮ้ยนั่นไอ้นี่หัวล้านโป้งเหน่งเนี่ยลูกศิษย์พระตถาคตใช่ไหม นิมนต์มาทางนี้หน่อยปะเป็นนิมนต์มาทางนี้ให้เรามายืนตรงนี้ อ่าไหนลองเล่าให้ฟังซิว่าอาจารย์ท่านสอนอะไรบ้าง อย่างเงี้ยไม่ได้ เพราะถือว่าไม่เป็นการเคารพต้องจัดอาสนะจัดที่นั่งให้ท่านนั่งอันเหมาะสมแล้วค่อยให้ท่านแสดงธรรมอย่างนี้จึงจะสมควร แต่ไอ้คนมันตักบาตรเนี่ย มันตักด้วยความนอบน้อมด้วยความศรัทธาเลื่อมใส จิตนั้นเป็นมุทุตาจิตจิตเป็นจิตที่ควรแก่การงานควรแก่การฟังธรรมทำไมมึงใจร้ายใจดำไม่แสดงธรรมให้เขาฟัง ชัดไหม แม้จะมาเตะท่าว่าศีลฉันดีวิเศษกว่าเขาเพื่อฉันปฏิบัติเคร่งครัด ทุย เข้าใจยัง เขาควรกับการฟังธรรมด้วยซ้ำไปเพราะเขาอุตส่าห์หมอบลงนั่งต่ำกว่าพระเพื่อการแสดงความเคารพพระอย่างสูงสุด และจริงๆแล้วเนี่ยการให้พรกับการแสดงธรรมมันคนละเรื่อง โง่ถึงขนาดแยกการแสดงธรรมการการให้พรไม่ออกเชียวเหรอ การแสดงธรรมต้องมีเหตุและผลมีเป้าหมายเพื่อการขจัดทุกข์ถูกต้องไหมนี่คือการแสดงธรรม แต่การให้พรเนี่ยเขาแสดงแต่ผล อายุวันโนสุขังปะลังนี่เขาแสดงแต่ผลให้กำลังใจในการดำเนินชีวิต จะมาอะไรกันนักกันหนาวะ เห็นไหม มีอะไรมาเถียงกูล่ะก็จะลาให้ ชัดไหม แล้วนี่เวทีฉันน่ะ มือถือฉันน่ะเออ ห้องก็ห้องฉันกลัวทำไม ฉะนั้นไม่เกรงใจเว้ย นายอินนายพรหมก็ไม่เกรงใจ เข้าใจยัง ท่านทั้งหลายครับ นี่คือถือศีลพรตแบบงมงายงี่เง่าไม่